เกมบักเยอะเกิน
ก็เคย beta มันก็ต้องแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้แล้วดิไม่ใช่ยังมีอยู่
สวัสดีครับ
โค้ด
วันนี้อยู่กับเกม Zombie Hunt แล้ววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาด้วยเอาล่ะนี่จะเป็นเกม
มี สี่โค้ด
Roblox ที่เด็กๆหลายคนเขาอวยกันนะคุณนะอ่า
ว่า
เป็นผู้พัฒนาไทยแล้วก็แบบว่ามันน่าเล่นมากเลยทั้งแอนิเมชันแล้วก็แบบว่าโอ้ยกัดโจมตีสุดโหดเลยนะ
โอ้ย โดนเลย
เออเด็กๆเขาอวยกันนะก็เลยจะลองมาชิม
อะไรในที่นี้ที่มันรู้สึกโหดบอกกู
อ้าวงั้นไปพร้อมกัน
เดี๋ยวพี่เติมโลบ้า
<laughs> อันนี้คือการเสพบรรยากาศครั้งแรกของเกม
<laughs>
Zombie Hunt นะครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์ไว้ได้ งั้นเจอกันในคลิปครับ คนทั้งหมดสี่กันเอาโค้ดมาเลย
เอาไป
release release to
A few moments later.
โอเค แล้วทำไมคุณคุโรมีกีตาร์
Release อะไร Release โครงสร้าง
ได้กีตาร์ฟุบสุ่มเมื่อกี้
ไหนไหนสุ่มยังไง
เชี่ย
สุ่มยังไงบอกผมหน่อย
กดตรง weapon นะ
กดไปที่ weapon
weapon แล้วกด spin
แล้วกด
อ๋อ
มันจะมี luck spin กับ normal spin ก็ luck ก็จะมีโอกาสได้มากกว่า
อ๋อ
ขวาสองมือ
spin ไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วอาวุธที่ได้ก็คือ
เฮ้ยจะได้อันเดียวกับกูเลยนี่
อะไร
X
เฮ้ยขวาน
แล้วคือมันจะ save อาวุธไหมคุณโกโรพอรู้ป่ะ หรือว่า
มัน
สุ่มใหม่แล้วก็ทับมันเก่าไป
มันทับอันเก่า
โอ้
แต่ถ้าจะอยากได้ช่องคือมันต้องเสียตังค์
โอเค งั้นขออีกที
แต่เรามีห้าแสนเนี่ย
เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกคน
เอ้ยเรา เห็นข้างๆว่ามันจะข้างซ้ายอ่ะเอ้ยได้
เฮ้ยคาตาน่า
mythic เลย
อันนี้คือ mythic
ใช่กดล็อกได้นะตรงรูปกุญ่แจ
เอ อโอเค กดล็อก โอเคได้
แล้วเราสามารถเสียห้าหมื่นเพื่อเพิ่มช่องในการเก็บได้มั้งใช่ป่ะ
โอ้ย แต่เรามีเงินห้าหมื่นพอดีเลยนะ
อ้าวงั้นก็ไปอีกสักห้าหมื่นแล้วจะเป็นอะไรไป
นั่นน่ะสิ
คุณแน่ใจนะ ถ้าคุณจะเสียห้าหมื่นสำหรับสล็อตแน่นอน
ไปเลย
เลยกูเสียด้วยเลย
ไปอีกหนึ่ง spin อันนี้ยังไม่ได้ชิม gameplay เฮียทั้งนั้นกูมาสู้
อ้าวผม ชอบเกมอย่างนี้
double gun
ดับดับ
เพราะเงี้ยแหละ
ระดับ
ดับเบิลหี
เฮ้ยปืนคู่วะอาจารย์แดง
legend โอเค คุณได้อะไรมั้งเพื่อน
ไม่ได้อะไรเลย
อ้าวไป
กูได้กีตาร์อ้าวไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
อะไร <laughs> ยังไม่ได้ซื้อสล็อตเลยยังไม่ได้เปลี่ยนสล็อตเลย
เออยังไม่ได้ล็อกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่แอดก
<laughs>
ู
ไม่นะ เฮ้ยกูได้คาตานะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นคนได้ของดี
โอ้ยอ้าวกูล็อกเลยแล้ว
เอาเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยคุณโลไหนเราขอมันมี
เฮ้ย
K คือ perk perk คืออะไรอ๋อมี perk ด้วย
perk คืออะไร
สามารถสุ่ม perk ได้
อ๋อมี perk อ้าวสุ่มเลย
เอากูสุ่มเลยเหี้ย
<laughs> แวมไพร์น่าจะโดดเลือดนะ
perk
ดูดหี
ระดับ mythic หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไอ้กูเอาแวมไพร์เท่านั้น
เอามาต่อดิว Inside
Healing
ต้องเป็นแวมไพร์เท่านั้น
Speed Reduce Skill Cooldown
Healing ระดับ epic ไปอีก
ไปอีก เหี้ย mystic กูต้องมิส
Undyne Undyne ระดับ legend สิบเปอร์เซ็นต์
อันไดน่าจะ
ไอ้กูล็อกอันนี้ก่อน
หายากขึ้นมั้ง
เฮ้ย
เอ้ยล็อกไม่ได้เหี้ยลืมไปไม่มีเงิน
ยังไม่มีเงินแล้ว
รวยจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเหลือ spin ตั้งสามครั้งอ่ะรอมีเงินค่อยมาสุ่มอีกทีก็ได้มั้งกด R เพื่อดู item item tag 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 ไม่ต้อง
slow list
claim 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 ได้เงินมาอีกสองพันสัตว์เลี้ยงโอ้สัตว์โอ้สัตว์เลี้ยงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux สองหมื่น
มีสุ่ม trade ด้วย ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเกม Tower Defense เลย
โอเค
เฮ้ยแต่กูมีไอ้นี่แล้วนะไอติมกับผักกาด
อ้าวสัตว์เลี้ยงเลเวล
เออ เล่นเลยไหม
ไปไหน
เล่นยัง
แล้วเล่นตรงไหนอ๋อ play นี่ปะอ๋อนี่นี่นี่คุณคุณคุณตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้วะเนี่ย
play นี่อยู่นี่อยู่นี่ไป
เข้าเลยปะ
สร้างห้องไซส์สามคน
เป็น only นะ
friend only create
สร้าง
เข้ามาเฮ้ย คุณคุณนะคนนั้นอ่ะ
แล้วมันสามทับสามเหรอ
นะโอเค
จีสุไคเซ็นเฮ้ยกู
กีตาร์นี่ระดับ
ไปเลยปะ
เปิด
อะไร
ร้านเพลิงกูเหี้ยเลนโกคุเคียวจิโร่
ดีเจน
ไปกันเลย
โอ้ย
เหี้ยโซเล่โซเล่โซเล่
โซเล่ทำไม ทำไมซอมบี้มันดูบางอย่างเลย
อ้าวหรือของพวกเราโหดวะ
เอาไปเรื่อยๆ นั่นดิ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่คาตานะ
ของพวกเราโห
mystic ไงนะ
เปิดมาก็บิสติกเลยแหละ
เฮีย level complete
เพื่อเอาโหลด
โหลด
เออ mystic สองคนเลยนะอาจารย์
โหลด
เออ
โหลดอะไรอ่ะ
ถือว่าดวงดีมากเลยนะเอาใจพวกกูไปเลย
เออ
อุตส่าห์ให้มาขนาดนี้
สนุกจริงจังเลยเกมอะไรเนี่ย
<laughs> มันสนุกเพราะว่าเกมมันสนุกหรือว่าดวงพวกกูว่า
เกมอะไรสนุกจัง
เลนโกคุเคียวจิโร่
อันนี้คือ skill ใช้ได้หรือยังโอ้สีแดงเต็มคือใช้ได้แล้วโอ้ยเย็ดเข้
โอ้ยพวกเราแม่ง
มันดู
easy นบนบ
เออ
เฮ้ยจะไปจะเฮ้ยอุ้ยตุ่มตุ่มตุ่ม
โอ้
นี่ไงดูพลัง
โอ้ยเงิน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 
เฮ้ย
โอ้ยมึงดู
เฮียมันเท่ยังวะ
เฮ้ยแบ่งวัวจิววัวจิว
เอาเท่ไปไหนวะ
เอาเท่ไปไหนไม่รู้แต่เอาเท่ไปแล้ว
A few moments later.
เสียงฝนตกอะไรวะ
อย่าบอกนะ
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยมาข้างนอกแล้ว
เว้ยบอสปะเนี่ย
ออกมาข้างนอกแล้ว
ไอ้สัส
เฮียโอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแวมไพร์
แวมไพร์
แวมไพร์ Twilight
โอ้ยติดพิษติดพิษ
ทำไมไรใจลูกทุ่ง
เพื่อนเพื่อนกูติดอะไรเพื่อนกูติดตัวเหม็น
เหม็นเน่า
เฮียทุ่งเหม็นเน่า
เฮ้ยลีดกีตาร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมันดึงมุมกล้องไปที่อานนท์ด้วย what the fuck
เอาเอาเอามาด้วยเออตัวแค่ผมคนเดียว
เออ เอานี่คือระบบของเกมหรือว่าบั๊ก
น่าจะของเกมนะ โจเฟี้ยวไง
ไม่ไม่อยากดู <laughs> เดี๋ยวคุณดูของตัวเองก็พอแล้ว
ไม่อยากดูเดี๋ยวกูตาย
แม่ง
ยังหมดแล้วฝั่งนู้น
โอ้ยกูอยากได้ฮิว
นั่นดิยังไม่หิวเหมือนกัน นั่นไงคุณโคลัน
ประตูนี้ประตูอะไรอ้าวเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ต้องเปิดประตู
แหน่แน่แน่แน่
ขอฮิวหน่อย
ดู
หมดยัง หมดหมดแล้วนี่
ว่ามันต้องไปข้างล่างเหรอ อ๋อโดดลงไปได้
เอาไอ้เหี้ยแล้วก็โหลดโดดไปทางไหนสัตว์
ตรงนี้ตรงนี้คุณที่ซอมบี้เดินเยอะๆเห็นปะมันจะเดินมาใกล้ๆอ่ะ
เนี่ยนะ
ขอเฮลขอความช่วยเหลือ
เออ ความช่วยเหลือนี่กูเก่งขนาดนี้ต้องขอความช่วยเหลืออีกเหรอ
เออ
โอ้โห
เหี้ยกูเลือตัวเองได้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
บอสเด
ว่าจะต้องขอความช่วยเหลือนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วมอนมันติดบั๊กอะไรตรงนี้
นี่เป็นไงอาจารย์พวกเราอะตอมิกคัสเซิล
เฮีย กาคือพายุที่กำลังมุ่งไป
กาคือวายุ
เฮ้ยกูจะติดได้ยังลองกด G ดูสิ
เอาไอ้เหี้ยได้ตั้งนานแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเรามันมาเยอะๆก่อนก็ได้
โอเค
ตรง
เนี่ย
เฮ้ย
นี้แหละจ้าเอตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันมีซอมบี้ด้วย
พระเอกมาแล้ว
เออ
เฮี
กาคือพายุ
ย เวอร์จิวเป็นชัดเลยอ่ะเฮ้ยไอ้ ไอ้ซิงซิง เฮีย ผีผีผีอดิเทพ เฮ้ย
เฮ้ยกาคือพายุที่กำลังมุ่งไป
โอ้ยเอาแล้ว มุ่งไป
ไป
โอ้ยเจ็บโดนอะไรวะ
ซอมบี้ระเบิดปะเนี่ย
วิแม่งเริ่มเจ็บแล้ววะ เริ่มไม่ตลกละ ฮิวหน่อย มันฮิวให้น้อยมากเลยอะเรียกที่สุด
ใช่มันหิวให้คนน้อยอ่ะ
เฮ้ยกดอันไดเป็นอมตะปะเนี่ย
เฮ้ยนักบาสซอมบี้
กด E ไม่ก็ได้เรากด E ทีแต่กูเราคือ skill อะไรอะ
ไม่รู้ฮิวเลือดตัวเอง
อ๋อ healing เหรอ
เออของผมได้ฮิวเลอร์
ผมได้อันได้ ทำไมเลือดกูลดเป็น้น้ำเลยวะ
โอ อุ้ยเหี้ยโคตรเจ็บอ่ะ เฮ้ยกูตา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 ย
กูนกูนกูน
กูตายแล้วกูตาย
กูนกูน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วกูตายเอ
มีชุบไหมเนี่ยเกม
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่ไม่น่าไปดูถูกแม่งเลยแย่จะตายกู
โอ้ยโดนกัด
อกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวคุย โอ้ย
ฉันคือพายุที่กำลังมู
กูตาย เฮ้ย
ไป
ไอ้เหี้ยอาโดนไอ้สัตว์ใช้ตอนนี้กูตายเลยไอ้เหี้ย
เอาฟื้นนี่เกิดใหม่
เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันบั๊กเลย
เอ้ยเอ้ย เอาเกินใหม่เหรอ
ไอ้สัตว์ ไม่
บักอะไรอะ
บั๊กหน้าจอไอ้เหี้ยใครก็ได้ใช้อติเร็ว
ใช่ไหนเก็บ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 บัตติ
แย่แล้ว
โอ้
เฮ้ยไม่โดนซอมบี้ลุมแท้เรือเหลือสาม
ย เป็นซอมบี้ใหญ่
เฮ้ยหอมาหอมาหอมา
เฮ้ยข้าคือพายุ
เฮ้ย อาคือพายุที่กำลัง ขึ้นหอปะ
เอ้ยช่วยกูด้วยกูกูติดกูติดแต่แต่กูยังวิ่งได้อยู่
ไอ้กูเตียดกูเตียดกูเข้าออก
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
มุมกล้องกูอย่างบั๊กไอ้เหี้ยเกมโคตรกาก
กดต่อตายเลยเกมบัก
โอ้ยสรุปผล
โอ้
ดรอป
กูเล่นตั้งนานกูได้ใบไม้โอ้โหเนี่ย
ครับ โคตรโกง
เอ้ยด่านอะไรวะเนี่ยโคตรมืด
เข้าเกมอะไรวะ
อ๋อมันใช้ได้เฮีย คือไม่จำเป็น
เอาผมเปลี่ยนอาวุธแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ไงกดเลขสองกดเลขหนึ่งได้งี้เหรอ
ก็ว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย โคตรมืดเลยด่านประตูอยู่นี่อะ วู้
แล้วไอ้กูไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวลองเล่นละ
โอ้ย โอ้โหโคตรแรงอะไรวะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยด่านนี้ ด่านแรกก็ เจ็บแล้ว
อาวุธร้านค้า
เฮ้ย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 ปืนมันเท่ยัง
สินค้าบริการสำเร็จสโลบัต
ปืนแม่งโหดจังวะแม่งโหดกว่ากีตาร์โง่ๆอีกอะ
ทำไมปืนมันดูโกงจังวะไอ้เหี้ย ไอ้ด่านนี้ไม่โหลดเลยว่ะเดินเรื่อยๆเลย
โหเลือดเพิ่มทีละหนึ่ง เก็บฮิวเลือดเพิ่มทีละหนึ่งพ่อมึงตาย
อ๋อต้องกด จอยด้วยก่อนใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้ว
ไม่ตกจอยนะผมไม่จอยก็ไม่เขาเขาแสงใส่ได้
น่าจะใช่ ก็ไม่ต้อง
ก็หนูตีแล้วแม่งไม่มีสตันเนี่ย แม่งขัดแม่งไม่ได้ กดฮิวเลย เลือดเด้งสู้พิษ
ติดสันโอ้ เออกูแตก
มา ยิงหนูยิงหนู
เหลือหนึ่ง ไม่ด้วย
เลือดแม่งเพิ่มโคตรน้อย ฝึกก่อนได้ปูด ใกล้ถึงแล้ว โอ้
ที่ไหนวะเนี่ยไอ้มีเครื่องปั่นไฟด้วยปั่นไฟก่อน
ใหญ่ซะด้วย ลงแพงล่างจะตายไหมเนี่ย ปึ๊บ ขอความช่วยเหลือ ตรงนี้ถ้าแม่งลงมาพร้อมกันเราตายหาแน่ ลมเสีย skill heal ไปแล้วเกม
เฮ้ยข้าคือพายุที่กำลังมุ่งไป
ซิงซิงซิง
ว่าแต่มันเคลียร์มอนดีจริง
เฮ้ยอะไรวะ เปิดแล้วประตู
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีเอาวิ่งลงน้ำไปเลย
เอา เอาหนี
<laughs> วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำดำน้ำหนี
วิ่งหนี
เอาเข้าไม่ได้อะ
เออลองลองแบบเมื่อกี้ hard อะลองลอง normal normal
ด่านอะไร
ด่านท่อ
เออด่านด่านเออ
กลัวไม่ใช่แล้ว
เข้าไม่ได้
<laughs> กลัวมึงออกเข้าใหม่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> หักอีกหนึ่งคะแนน
เกม เกมมันเอาไปอีกแล้ว
เหี้ยลบ ลบหนึ่งคะแนน มีของดีแต่เล่นไม่ได้
<laughs>
รู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้โชว์ยังแบบว่า
ไปเลยนายแม่ไปเลยนายแม่ไปเลยนายแม่นายแม่
อะไรมาเลย
มันจะมีที่อะไรหักอีกวะ
ความยากระดับ ไหนไหม
มาแล้วไอ้
อ้าวแล้วกูเข้าไม่ได้
เข้าแล้วเข้าแล้วแอมมันเข้าแล้วเว้ย
เหี้ย
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอ่ะทำไมกูอยู่ในนอกวะ
แค่มันบั๊กไปอยู่มั้ง บั๊กอีกแล้วเฮ้ยห้าคน
เอ้าแล้วมีใครเข้ามาคนที่ห้า
ไม่รู้เฮ้ยวัยรุ่นกีตาร์ เมื่อกี้เอ้า
เอ้า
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 เอ้ากูเป็น อาร์ สิบห้าด้วย
อ๋อ ลบอีกหนึ่งคะแน
ลบหนึ่งคะแนน
น
เราไม่เหนือคะแนน
เอ้ยพวกกูกระโดดลงไปเลย <laughs> มองดีๆดิง เฮ้ยเกมเป็นอะไรเนี่ยแล้วแม่งขึ้นมาตายด้วยนะไอ้เหี้ย ไอ้กูแย่แล้ววะ
ไอ้เหี้ย respawn ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนเละ
เออกูตายแล้วตายเลยอ่ะ
ไอ้กูโดนเละเควียมว่ะ
Two thousand years later.
คิดว่าพวกเราจะไปเกิดเมื่อไหร่วะ
ลบอีกสิบคะแนน ออกไก่
กูยังไม่เกิดเลยแหละ
ออกเกมอีกทีดิ <laughs> สตาร์ทเครื่องคันนี้ไม่ติดสักทีเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยหนู
โอ้บัก
อ้าวแล้วมันไปดูคนอื่นไม่ได้เหรอ
เหมือนเดฟพิมพ์เหี้ยอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
คือตอนเนี้ย สภาพกูคือเห็นไอ้แอนกับกูแหละตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะยายแอนและอยู่แต่หน้าเนี่ย
ไม่อยู่ ไอ้ไม่อยู่ห้องเดียวกันเลย
อ่า
แล้วตายไม่มี spectator ก็ค้างอย่างนั้นเลยโอ้โหเก๋
ไม่มี
นะครับมุมเดียวกันเลย
เคยเปิด beta มาจริงปะเนี่ย
อย่างนี้ก็ต้องพูดคำว่า
โอ้ กูแตกออกเกม
ออกเกม
ออกเกม
<laughs> เกมบั๊กเยอะเกิน จบกันไปแล้วเนาะกับเกม Zombie Hunt เอ่อหรือจะเป็น Hunt Zombie ก็ตามทีเถอะ พวกผมไม่ได้เล่นช่วง beta เกมนี้เนาะก็เลยอาจจะไม่รู้ว่ามันมีบั๊กหรือว่า gameplay ช่วงนั้นอาจจะดีหรือแย่กว่านี้ผมไม่สามารถบอกได้เนาะแต่ปัจจุบัน gameplay ก็สนุกดีแต่เกมยังมีบั๊กให้ผมเห็นแบบประปรายอยู่ เล่นสองตาเจอตาหนึ่งอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เข้า map ไม่ได้มั่ง ส่วนเวลาเล่นอยู่มุมกล้องเพื่อนตอนใช้ ulti แล้วเพื่อนอีกคนตายอย่างเงี้ยมุมกล้องของคนที่ตายจะบั๊กติดอยู่ตรงนั้นเลยเนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยล่ะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็บ่นเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้ะ บ๊ายบาย